นี่แม่แกเป็นป้าขายหมูย่างเหรอ
เฮ้ย นี่ป้าเป็นบ้าอะไรของป้าเนี่ย แล้วป้ารู้จักฉันได้ไงเนี่ย แม่ฉันอะเปิดร้านขายทอง ป้าจะไปไหนก็ไปไป อิงมีสังคมที่ดี มีเพื่อนรวยมีเพื่อนไฮโซ มีแม่ขายหมูย่างจนๆแบบเนี้ย อิงอายแม่รู้ไหม
อุ๋งอิง ไปเรียนวันแรกดูสิ หนูใส่ชุดนักศึกษาสวยจังเลย
จริงเหรอแม่
จริงสิ ลูกแม่น่ะสวยที่สุดเลย
งั้นหนูไปเรียนก่อนนะแม่
เดี๋ยวเอาเงินเอาเงินไปนะลูก เอาเงินไปนะ ตั้งใจเรียนนะ รู้ไหม แม่น่ะยอมลำบากเพื่อให้หนูได้เรียนที่สูงสูง ฉะนั้นต้องตั้งใจ
พอแล้วแม่ แม่พูดไปเลยร้อยรอบแล้ว งั้นหนูไปเรียนแล้วนะแม่ โทษนะ ธนาการตลาดไปทางไหนอะ
ไปทางโน้นอะ
อ๋อ ขอบใจนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เพิ่งมาเรียนใหม่วันแรกเหรอ
อืมใช่ ฉันเพิ่งมาวันแรกอะแล้วเธออะ
เรามาวันที่สองแล้วแล้วนี่ชื่ออะไรอะ
เราชื่ออุงอิง เธอล่ะ
เราชื่อออมนะ ยินดีที่รู้จักอืมไปหาอะไรกินกันไหมเดี๋ยวเราพาไป
อืม ไปดิ
ไป คิดเงินด้วยค่ะ อ้าว อุงอิงไม่กินอะไรหรอ
อืม พอดีเราไม่ค่อยหิวอ่ะ
เอาวันนี้ติดไว้อันนึงเชื่อฉันเดี๋ยวตอนเรียนแล้วจะหิว
อืม ก็ได้ก็ได้ เท่าไหร่คะ
สามร้อยจ้ะ
ฮะ สามร้อย เอ่อ พอดีหนูไม่ค่อยหิวแล้วอะค่ะ แล้วก็ลืมเอาเงินมาด้วย งั้นหนูขอไม่รับดีกว่าค่ะ
อ้าวเหรอ
อืม เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองแล้วกันนะฮะ
แหม พี่ไบร์ทหล่อเลยนะทำไมอยู่ๆก็นึกใจดีขึ้นมาแบบนี้อ่ะเลี้ยงออมด้วยใช่ปะ
ไม่อ่ะเลี้ยงทำไม
เอ้าก็ทำไมเลี้ยงแต่เพื่อนออมอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ เลี้ยงเลี้ยงหนูทำไมอะคะ เราไม่ได้รู้จักกันด้วยซ้ำอะ
อืม เอาไปเถอะ เดี๋ยวก็รู้จักกัน พี่ชื่อไบร์ทนะฮะเป็นรุ่นพี่ของเจ้าออมมัน ยินดีรู้จักนะครับ
หนูชื่ออุงอิงนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับขนมนะคะ
เอ่อ เปลี่ยนจากคำขอบคุณเป็น ไอ ดี ไลน์ ได้ไหมครับ
แหม เอ้าเอามือถือ add ไลน์พี่เขาสิ
ทำไงดีอะ ถ้าเขารู้ว่าเราบ้านจนแล้วไม่มีมือถืออย่างเงี้ยเขาจะคุยกับเราไหมอะ อ๋อพอดี ลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านนะคะไว้คราวหลังนะคะ
อ๋องั้นไม่เป็นไรครับวันหลังก็ได้
แต่วันนี้เลี้ยงก่อนเนาะ
เรียบร้อยจัดการให้
โอ๊ยหงุดหงิด
เป็นไรเลยอิง เปิดเรียนวันแรกมีปัญหาอะไรรู้เปล่า ดูหงุดหงิดจังเลย มีปัญหาอะไรป่ะลูกนะ
โอ๊ยแม่อย่ามาจับได้ไหม
มีอะไรก็บอกแม่เดี๋ยวเพื่อแม่ช่วยได้
แม่จะช่วยอะไรหนูได้แม่ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ก็บอกมาก่อนสิมีอะไรแล้วลูก
ก็ที่โรงเรียนอะเวลาเรียนหนังสืออะเขาก็ใช้มือถือกันทั้งนั้นอะแล้วดูหนูดิมีไหมก็ไม่มี
มือถือนะมันจำเป็นขนาดนั้นเลยเลยลูก
มันก็ต้องจำเป็นสิแม่แม่ดูหลายโรงเรียนดิเขาก็มีกันทั้งนั้นอะ
เดี๋ยวแม่จะหาให้นะลูกนะ
จริงนะแม่
จริงจ้า เดี๋ยวแม่จะหาให้นะลูกนะ
จ้ะแม่
นี่อุงอิงสรุปวันนี้แกเอาโทรศัพท์มาหรือยังเนี่ยอีพี่ไบร์ทมันตามจิกฉันมาหลายวันแล้วนะมันอยากได้ไลน์แกอะ
วันนี้ฉันไม่ลืมหรอกฉันเอามาอยู่แล้วจ้า
ดีมากค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมีไลน์
ฮัลโหลสาวๆเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห พูดถึงปุ๊บก็มาปั๊บโคตรจะตายยากเลยอะพี่ไบร์ทเนี่ยกำลังจะขอ ไอ ดี ไลน์ของยายอุงอิงให้พี่ดูดีเลย
เฮ้ยโอ้โหจริงดิโอ้โหรอเป็นอาทิตย์จัดไปดิครับมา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  add เลย add เลยด่วนๆเลย
หมูย่างจ้าหมูย่างไหมจ้า ไปซื้อหน่อยจ้า
โอ้ ป้าป้าไปขายอื่นปะ นะ ไปเถอะ
อ้าวอิง นี่เพื่อนหนูเลยลูก อิงกินอะไรมายังลูก เอาหมูย่างไปกินไหมลูก
เอา อิง นี่แม่แกเป็นป้าขายหมูย่างเหรอ
เฮ้ย นี่ป้าเป็นบ้าอะไรของป้าเนี่ย แล้วป้ารู้จักฉันได้ไงเนี่ย แม่ฉันอะเปิดร้านขายทอง ป้าจะไปไหนก็ไปไป บ้าแล้วมึง
ป้าขอโทษจ้า ป้าเป็นห่วงลูกเลยจำผิด ป้าไปก่อนนะ
เออฉันก็ว่าอยู่ฉันจำได้ว่าแกเคยบอกว่าแม่แกเปิดร้านขายทองอยู่เยาวราช ฉันว่าป้าคนนี้ก็คงสติไม่ดีแน่ๆเลยอะ
อืม พี่ไบร์ททำไมพี่ไม่ชวนออมมาด้วยอ่ะ
อ๋อพี่ชวนแล้วแต่เขาไม่ว่างอ่ะจริงๆเราก็ติวด้วยกันสองคนก็ได้นะ เดี๋ยวหนูนั่งก่อนเลย อ่า สบายนะ อืม องอิง องอิงรู้ไหมว่าองอิงเป็นผู้หญิงที่น่ารักที่สุดเลยอะ
พี่ไบร์ทพูดอะไรเนี่ย
<laughs> อย่าทำมันเขินดิพี่ก็รู้นะว่า องอิงอ่ะ ก็ชอบพี่เหมือนกันอ่ะ ใช่ไหม
ก็ ชอบ
งั้น พี่ขอนะ องอิง พี่ว่าหนูย้ายมาอยู่พี่ไหมเดี๋ยวพี่จะดูแลหนูเอง
เออไม่ได้อะพี่ อิงต้องขอแม่ก่อนอะ
เลิกเอาแม่มาอ้างได้ไหมฮะคือถ้าอุยุงอิงไม่อยากอยู่พี่อ่ะเดี๋ยวพี่ย้ายไปอยู่คนอื่นก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ก็ได้จ้ะ อยู่ก็อยู่ แต่ อิงขอกลับไปเก็บเสื้อผ้าก่อนนะ
จริงนะ อืมน่ารักจังเลยค่ะ
อิง จะเก็บเสื้อผ้าไปไหนแล้วลูก จะเก็บไปไหน
อิงจะไปอยู่ที่อื่น
ไปอยู่กับใคร อย่าไปเลยนะลูก อย่าไปเลยนะ
โอ๊ย แม่ไม่เข้าใจอิงหรอกว่าอิงอายแค่ไหนอะที่ต้องอยู่บ้านเก่าๆโทรมๆแบบเนี้ย อิงมีเพื่อน อิงมีสังคมที่ดีมีเพื่อนเรามีเพื่อนไฮโซ แต่ดูแม่ดิ มีแม่ขายหมูย่างจนๆแบบเนี้ย อิงอายแม่รู้ไหม
อิงอย่าไปเลยลูกอิงอย่าไปเลยนะ
แม่ปล่อย
อยู่กับแม่เถอะอิง
แม่ปล่อย
โอ้ยโอ้ย
แม่ลบเองนะ
โอ้ย โอ้ย อิงจะไปไหนแล้วลูกจะไปเลยกรรมกรอยู่กับแม่เหอะ ไปไหน แม่ต้องทนนะลูกนะ กลับมาลูก อิง จะไปอยู่ไหนแล้วลูกเอ้ย
หิมนานจังเลยเนี่ย เมื่อไหร่วะจะเสร็จ เดี๋ยวไปไม่ทัน โอ้ โอ้ทำอะไรนานจัง
พี่ไบร์ท
หืม
อิงมีข่าวดีจะมาบอก อิงท้องพี่ไบร์ท <laughs> ลูกของเราสองคนเลยนะพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทดีใจหรือเปล่า พี่ไบร์ท พี่ไบร์ทฟังอิงอยู่ไหมเราท้อง
ไปเอาออกซะ
ฮะ
ไม่ได้ยินเหรอพี่บอกให้ไปเอาออกไง
นี่ นี่พูดนี่พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย ลูกของเราสองคนเลยนะพี่ไบร์ท พี่ไบร์ทยังไงอิงก็ไม่เอาออกอ่ะพี่ไบร์ทนี่ลูกของเราสองคนเกิดมาเลยนะพี่ไบร์ท
แล้วไงวะพี่มีอนาคตนะเว้ย พี่กำลังเรียนอยู่ แต่ถ้าพ่อแม่พี่รู้ว่าพี่มีลูกอ่ะ พี่จะทำไง
แต่พี่ไบร์ทยังไงอิงก็ไม่เอาลูกออก พี่ไบร์ทอิงไม่เอาลูกออกเด็ดขาดนะพี่ไบร์ทไม่เอาอ่ะพี่ไบร์ท
โอ๊ยก็เรื่องมึงดิ มึงอยากเลี้ยงไว้มึงก็เลี้ยงไว้คนเดียวเลยกูไม่เลี้ยง
ทำไมพี่เลวแบบเนี้ย
แล้วมันจะทำไมอ่ะฮะ
ทำไมพี่เลวอย่างเงี้ย
ไอ้
พี่ไบร์ท แม่จะหายโกรธเราหรือยังนะ มีอะไรกันเหรอคะพี่ แม่ แม่ แม่เป็นไรอะจ๊ะ แม่ตื่นสิจ๊ะแม่ แม่ แม่เป็นอะไรอะจ๊ะ พี่ แม่หนูเป็นอะไรอะ
ก็ตั้งแต่เองหนีออกจากบ้านไป แม่เขาตามหาเองทุกวันเลย เดินตั้งแต่เช้าจนเย็นปากซอยท้ายซอย พอแกไม่ได้ขายของ แกก็ไม่มีเงินซื้อยารักษา และร่างกายแกก็ทรุด แล้วก็มีคนมาเจอว่าแกตายแล้วอะ
อืม ฉันเสียใจด้วยนะ
แม่ แม่ตื่นสิจ๊ะแม่ มาหาแม่นี่ไงทำไมแม่ไม่ตื่นนะ
อุ๋งอิง ไปเรียนวันแรก ดูสิ หนูใส่ชุดนักศึกษาสวยจังเลย
แม่ตื่นสิจ๊ะแม่ หนูขอโทษ แม่อย่าทิ้งหนูไปเลยนะจ๊ะ แม่ หนูขอโทษ แม่